กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยในตอนนี้ผมแล้วก็เข้าสู่เดือนใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย Battle Pass เนี่ยก็มีการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมกับ Battle Pass ในซีซั่นที่ 6 เพราะฉะนั้นเรามาดูดีกว่าผมว่าใน Battle Pass ซีซั่นที่ 6 นี้เนี่ยจะมีปืนอะไรหรือของรางวัลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยผมมาดูteaser เรียกน้ำย่อยดูของรางวัลต่างๆ ภายใน Battle Pass ในคราวนี้กันว่าจะมีอะไรเนี่ยแจกเข้ามากัน มาเริ่มอย่างแรกเลยผมกับราคาของ Battle Pass ในคราวนี้ก็จะมีให้ 2 ตัวผมก็เป็นตัว Premium Plus กับ Premium Plus Plus ครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นตัวด้านซ้ายเนี่ยก็คือตัวปกติครับผมราคาเนี่ยก็อยู่เท่าเดิมก็คือ 440 CP ก็จะได้เหมือนกับตัวละครการปลดล็อกพื้นฐานทั่วไปผมแล้วก็ด้านขวาเนี่ยอยู่ที่ 960 CP อันนี้เนี่ยเมื่อเราซื้อเนี่ย Level Battle Pass ของเราจะเพิ่ม 12 Level ฟรีและรับในส่วนของตัวการปลดล็อก EXP Boost อีก 25% สาเหตุก็เพราะว่าวิธีการได้รับ EXP จาก Battle Pass เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยผมจากแต่ก่อนเนี่ยที่เราจะมี quest fix ให้เราสามารถทำได้รายสัปดาห์กับรายเดือน อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นการได้รับ EXP จากการเล่นในแต่ละรอบ โดยสำหรับค่าเฉลี่ยในการได้รับ EXP ของ Battle Pass ใหม่ครับผม ถ้าเกิดว่าเราเล่นในโหมด MP เนี่ยค่าเฉลี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณตาหนึ่ง 2,000 ถึง 5,000 EXP และในโหมดของ Battle Royale ผมค่าเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 12,000 ครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าตานั้นเนี่ยเราได้อันดับที่เท่าไหร่ด้วยเนาะและสำหรับแต้มในการอัพเวล1เลเวลครับผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ 20,000 แต้ม EXP เอาล่ะครับผมคราวนี้เรามาดูคำแนะนำในการซื้อจากพี่ลิงกันบ้างครับผมใครที่มีเวลาในการเล่นเยอะวันหนึ่งเนี่ยมีเวลาเล่นประมาณสัก 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี่ยพี่ลิงก็แนะนำว่าทางด้านซ้ายเนี่ยคุ้มค่าผมเพราะว่าราคาแค่ 440 CP เท่านั้น และก็เนื่องด้วยการเปลี่ยนแปลงของระบบในการรับ EXP แบบใหม่ทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์ม EXP ได้ไม่มีเพดานไม่มีจำกัดครับผม ยิ่งเล่นเยอะก็ยิ่งปลดล็อกของรางวัลเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายงบน้อยสายฟรีมีเวลาเล่นเยอะด้านซ้ายคุ้มมากๆ กับด้านขวาผมในมุมมองของพี่ลิงเนี่ยใครที่มีเวลาในการเล่นน้อย หรือว่าเป็นสายออฟฟิศทำงานต่างๆ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเรามีเวลาเล่นประมาณสัก 1-2 ชั่วโมง ก็แนะนำว่าซื้อด้านขวาผมจะคุ้มกว่า เพราะว่าจะบวก EXP ให้เราเนี่ยถึง 25% ทำให้การเล่นแต่รอบของเราเนี่ยน้อยลงครับผมวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเล่นประมาณสัก 1 ชั่วโมง หรือ 1 ชั่วโมงครึ่งก็เพียงพอที่จะทำให้เราเนี่ยถึงเลเวล 50 ได้แบบสบายๆแล้วนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกเลยว่าใครที่เป็นสายงบน้อย แล้วมีเวลาในการเล่นเยอะแนะนำว่าซื้อทางด้านซ้ายมือผม และใครที่มีเวลาในการเล่นน้อย ก็แนะนำว่าซื้อทางด้านขวามือจะคุ้มกว่านั่นเองนะ แต่สำหรับพี่ลิงเนี่ยก็แน่นอนผมเราจะซื้อทางด้านขวามือนะ เพราะว่าเราจะได้ EXP อีก 12 เลเวลฟรีผมซึ่งมันก็ประหยัดเวลาในการเล่นของพี่ลิงมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็ด้านขวาเนี่ยมันก็คุ้มกว่านะสำหรับพี่ลิงครับผม สิ่งที่เราจะปลดล็อกมาก็คือตัวละคร Ghost ใน skin ของตัวคาร์บอย ต่อมาผมกับปืนทางด้านของ outlaw ที่เป็น sniper กระบอกใหม่ไอ้จริงอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อแบบปกติเนี่ยทางด้านซ้ายมือเนี่ยซื้อปุ๊บมันก็ปลดล็อกให้เลยเหมือนกันนั่นเองนะก็ได้มาอีกหนึ่งกระบอก ต่อมาผมก็จะเป็นปืน J358 skin ใหม่ ต่อมาก็เป็นปืนของ Trap Mine ที่เหลือก็ค่อยๆตึ๊บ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 กับระเบิดลายใหม่ตึ๊บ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 มาเป็น AK417 ลายใหม่ ลายนี้ก็เท่อยู่นะสีแดงดำครับผม แล้วก็ตามด้วยตัวละครเซราฟ มาดูในส่วนของตัวไอเทมแล้วก็ของรางวัลอื่นๆกันดีกว่าผมสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแล้วก็ไม่เติมในส่วนของตัว Battle Pass เนี่ยของรางวัลอีเวนต์ในคราวนี้เนี่ยเมื่อเราเก็บเลเวลถึง 12 ก็จะได้ปืน outlaw ฟรีไปเลย เพราะฉะนั้นสายฟรีถึงแม้ว่าจะไม่เติมใน Battle Pass ก็มีสิทธิ์ในการได้รับปืน sniper ใหม่นะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมปั๊มเลเวลกันด้วยนั่นเองนะ และของรางวัลต่อมาที่น่าสนใจสำหรับผู้เล่นสายฟรีผมก็คือเลเวล 25 เราเนี่ยจะได้รับปืน Annihilator ที่เป็นทางด้านของตัว Operator Skill อันใหม่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่โกงมากเลยในการใช้งาน แล้วก็ปลดล็อกครับผมอีกอันนึงเนี่ยก็คือเลเวล 40 เป็นมีด skin ลายใหม่ Bandit และเลเวล 50ครับผมเป็น AK17 ใน skin ของตัว Bandit สำหรับผู้เล่นสายฟรี แล้วก็มาดูฝั่งผู้เล่นที่เป็นสายเติมกันบ้างดีกว่าผมปลดล็อกปุ๊บเนี่ยดับเลยผมกับตัวละครตัวใหม่ Ghost Cowboy ปืน snipe ใหม่ให้ผม outlaw ใน skin ระดับ Epic แล้วก็อุปกรณ์เสริมตกแต่งอื่นๆ แล้วก็หลายคนอาจจะกังวลว่าพี่ครับและแต้ม CP ที่เราเนี่ยจะได้รับเนี่ยจะได้เท่าเดิมหรือเปล่า ก็ยังย้ำว่าในการปลดล็อกทำภารกิจทั้งหมดนี้เนี่ยเราจะได้รับแต้ม CP เนี่ยเท่าเดิมผมก็คือ 440 CP ซึ่งเราสามารถเก็บแต้มจากในซีซั่นนี้ไปใช้ในซีซั่นหน้าได้นั่นเองนะ ของรางวัลอื่นๆที่น่าสนใจผมเป็นปืน AK17 ใน skin ตัวใหม่เลเวล 12 เป็นตัวละครเซราฟ เลเวล 17 ครับผมเป็น skin ระเบิดใหม่เลเวล 20 เป็นปืน M4 LMG ในระดับ Epic เลเวล 25 ผมเป็นตัวรถ ATV ใน skin ใหม่ แล้วก็มีตัวโยนระเบิดที่เป็นซอมบี้อันใหม่ ตามด้วยทางด้านระเบิดแฟบลายใหม่เลเวล 30 เป็นปืน LK24 skin ลายใหม่ เลเวล 35 เป็นตัวโดดร่ม 36 เป็นทางด้านของตัวโดรน 37 เป็นโล่ พี่ลิงต้องบอกว่า skin ไอใหม่เนี่ยค่อนข้างสวยนะ มันเป็นแดงกับสีดำผมก็ตัดกันดีผมเลเวล 40 เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของตัวไอคอนใหม่ 41 เป็นทางด้านของตัวสลิงอันใหม่ เลเวล 45 เป็นตัวโดดร่มลายใหม่ 47 เป็นลายปืน MW อันใหม่ และอันสุดท้ายที่หลายคนเนี่ยอยากได้กันมากเลยผมก็คือปืน MSMC skin ใหม่ผม ที่เรียกได้ว่าเป็นปืน limited ประจำซีซั่นนี้นั่นเองครับผม ใครที่เป็น main MSMC เนี่ยก็บอกเลยว่า Battle Pass นี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนั่นเองเนาะและสำหรับปืน limited อีกกระบอกหนึ่งครับผมก็จะอยู่ในกล่องสุ่ม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นปืน BK57 ใน skin ใหม่อีกตัวหนึ่งครับผม ก็เรียกได้ว่าใครที่อยากได้ BK57 skin นี้ก็ต้องวัดดวงในการเปิดกล่องในซีซั่นนี้นั่นเองเนาะและของรางวัลอย่างสุดท้ายผมกับกรอบรูปประจำ Battle Pass ซีซั่นที่ 6 จากสมัยก่อนเนี่ยกรอบรูปประจำซีซั่นเนี่ยจะให้เฉพาะคนที่เติมแบบ Premium Plus Plus เท่านั้นที่เป็นด้านขวามือแต่คราวนี้เนี่ยให้ทุกคนเลยผมที่เติมไม่ว่าจะเติมทางด้านซ้ายมือหรือว่าด้านขวามือเมื่อเลเวล50 ก็เรียกว่าสวยงามเลยนะ นี่บอกเลยผมใส่ชุด Battle Pass นี่แบบ Ghost Team Cowboy แล้วก็ปืน sniper ใหม่ outlaw ผมใน skin ของตัวระดับ Epic ก็เรียกว่าว้าเท่อย่าบอกใครเลยครับผม เพราะฉะนั้นผมเรามาดูการอัปเดตเพิ่มเติมกันดีกว่ากับ patch ล่าสุดนี้นะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรี เริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับการเพิ่มโหมดใหม่ในโหมดของ MP อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในโหมดของ Arcade ครับผมจะเป็นในส่วนตัวโหมด Capture the Flag หรือถ้าเกิดว่าจะพูดง่ายๆผมโหมดการเล่นนี้เนี่ยก็คือโหมดชิงทอง วิธีการเล่นเนี่ยก็ง่ายดายมากผมเพียงแค่เราเนี่ยต้องขโมยทองจากฝั่งตรงข้ามกลับมาที่ฐานของเราให้ได้ เมื่อเราเนี่ยกลับมาครบ 3 ชิ้นก็จะจบในการเล่นแต่รอบผม ในการเล่นครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องแบ่งทั้งหมด 2 win ใครที่ครบ 2 รอบก่อนฝ่ายนั้นเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ก็เรียกได้ว่าเป็นภารกิจที่ต้องอาศัยทีมเวิร์กในการเล่นในระดับหนึ่งนะเพราะนอกจากเราตอนที่เราไปขโมยทองแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าเราเนี่ยต้องป้องกันทองของเราด้วยเผื่อศัตรูเนี่ยมาขโมยนั่นเองเนาะและในส่วนของตัวรายละเอียดเทคนิคการเล่นในโหมดนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงจะรีวิวในคลิปหน้าได้เลยนะเพราะคลิปนี้เนี่ยน่าจะยาวแล้วนะ อัปเดตต่อมาผมกับกิจกรรมตัวใหม่ เมื่อมีโหมดใหม่เข้ามาก็จะมาพร้อมกับกิจกรรมแจกของฟรีปืนใหม่ กับปืน AK47 ใน skin ของตัว Bandit เป็น skin ในระดับ rare ผม อันนี้ก็ง่ายมากเลยผมก็คือเล่นโหมดใหม่ CTF ก็คือโหมดขโมยทองเนี่ยทั้งหมดประมาณ 10 ครั้ง เล่นในด่านของแผนที่ Rush 5 ครั้ง แล้วก็เล่นเนี่ยจำนวนชนะประมาณ 5 ครั้ง แล้วก็ฆ่าศัตรูเนี่ยครบประมาณ 50 คน ก็จะเป็นการปลดล็อกในส่วนของภารกิจทั้งหมด แล้วก็รับของรางวัลที่เป็นปืน AK47 ฟรีไปเลยผมรวมถึงระเบิด skin รายใหม่ ต่อมาผมกับภารกิจรายการประจำซีซั่นนี้สำหรับผู้เล่นทุกคนไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติม จากใน Battle Pass เนี่ยสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็จะมีปืน sniper ใหม่ outlaw มี Operation Skill ใหม่ Annihilator และก็ยังมีส่วนของภารกิจพวกนี้แหละผมที่เราเนี่ยสามารถรับของฟรีได้ ก็มาดูว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมกันอีกนะ มาเริ่มภารกิจแรกผมกับฝึกการรบ โดยเงื่อนไขในการได้รับอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องเคลียร์ภารกิจในแต่ละช่องให้เสร็จเป็นช่องๆไปนะถึงจะสามารถเริ่มภารกิจใหม่ได้ อย่างเช่น ไอภารกิจการฝึกการรบเนี่ยอันแรกของเราเนี่ยเขาจะบังคับว่าให้เราเนี่ยใช้ Assault Rifle ฆ่าศัตรู 10 คนก็จะได้ บัตร EXP แล้วก็ได้ EXP Battle Pass เนี่ย 6,000 เลเวล เมื่อเสร็จปุ๊บเนี่ยภารกิจอันมาเนี่ยต่อมาก็จะเด้งปลดล็อกของผมก็คือชนะ 3 แมตช์ในทีม Deathmatch และอันสุดท้ายเนี่ยก็จะปลดล็อกก็คือใช้ Purify ฆ่า 5 คนของผมก็คือใช้ปืนไฟเนี่ยฆ่า 5 คนก็จะได้ในส่วนตัวไอคอนปืนอันใหม่ให้ผมที่เป็น All Hand แต่ทว่าสิ่งที่มันน่าสนใจผมก็คือของรางวัลต่างๆ ที่เราได้จากภารกิจในคราวนี้ผมก็จะเป็นพวก skin ปืนรวมถึงตัวละครใหม่ ใครที่เป็นสายฟรีและอยากจะมีตัวละครเยอะๆในการใช้งานเนี่ยก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะ แต่ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งของผมก็คือภารกิจที่3เนี่ยจะมีการแจกในส่วนของตัวปืนฟาโรที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้กันมากๆเลยผม ก็จะมีฟาโรที่เป็นระดับ common และฟาโรที่เป็นในระดับ rare เนี่ยแจกให้กับทุกคนเนี่ยได้เลยเพียงแค่ทำภารกิจให้ครบขั้นตอนก็จะได้รับการันตีว่าได้ทุกคนนั่นเองนะ แล้วก็จะมีปืน RUS 79U ผมที่เป็น skin ในระดับ Epic ก็ไปถือว่าเป็นปืนอีกดีหนึ่งที่ดีมากใน patch ตอนนี้นั่นเองนะ ต่อมาผมก็ภารกิจยุทโธปกรณ์ผมจะมีการแจกปืน sniper โรคัสในระดับ common นะใครอยากได้ปืนโลคัสพลาดจากครั้งที่แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็สามารถที่จะทำรับกันได้แล้วนะ แล้วก็จะมีในส่วนตัวโรคัสที่เป็นระดับ rare ให้อีกกระบอกหนึ่งด้วยเช่นกัน ก็เรียกได้ว่า win-win มากๆเลยนะ สายฟรีเนี่ยคือแบบเล่นสบายมากๆ แล้วก็ภารกิจสุดท้ายผมจะแจกในส่วนของตัวละครที่เป็นระดับ rare ด้วย เพราะฉะนั้นภารกิจนี้ควรจะทำให้หมดครับผม ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมเนี่ย เนื่องจากว่ามันได้ในส่วนตัว EXP ด้วย ได้ของฟรีด้วยก็ win-win มากๆเลย และข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่ทำภารกิจครบหมดเนี่ย เราจะได้ Battle Pass ที่เป็น EXP เนี่ยประมาณ 126,000นะผม หรือว่าเกิดว่าจะตีเป็นเลเวล Battle Pass เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 6.3 เลเวล ก็ถือว่าเป็นเลเวลฟรีที่ได้จากการทำ quest พวกนี้นะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดต Battle Pass ตัวใหม่ล่าสุด เรียกได้ว่าเอาใจผู้เล่นที่เป็นสายฟรีและสายงบน้อยมหาศาลมากๆเลยผม ไม่ว่าจะเป็นการแจกปืน sniper ใหม่ outlaw แจก Operation Skill อันใหม่ผมกับปืน Annihilator รวมถึงการทำในส่วนตัว quest ภารกิจต่างๆ อย่างเช่นได้รับปืนฟาโลเป็นต้น แต่แน่นอนว่าสายฟรีเนี่ยได้ของเยอะเลยใช่ไหมแต่สายเติมเนี่ยยังไงก็ได้ของเยอะและก็แน่นกว่าผม อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าเราเนี่ยจะสนับสนุนตัวเกมในด้านไหนนั่นเองแต่ก็แนะนำว่าใครที่มีงบ พี่ลิงบอกเลยว่า Battle Pass เนี่ยซื้อเถอะคุ้มมากๆครับผม ประมาณ 440 TP เนี่ยถ้าตีเป็นมูลค่าบาทเนี่ยก็ประมาณ 250 กว่าบาท ใช้ได้ 1 เดือนนะผมทำให้เราเนี่ยมีไอเทมต่างๆเนี่ยมาครอบครองในระดับ Epic แล้วก็ระดับ rare เนี่ยแบบมากมายเลยนั่นเอง และเหมือนเดิมครับผมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทาง channel YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาและชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ